กินข้าวสามัคคีพี่น้อง
อ่อนหัวหลักเข้านำบ่
ไป
ไม่ใหญ่โอ้ยมันบ่เคยได้ใกล้มาทำแล้วบาดนี้
ครับอยู่
ตอนนี้ไปใช้บ่เห็นแต่เฮิงละบ่
ว่ามันนี่เพิ่นอยู่ใกล้กับเพื่อนมันเด้
โอ้ยเพิ่นอยู่บ้าน ทำไมคืออยู่สวรรค์ล่ะ
อืม ไปอยู่ในเมือง
อืม
มาหาหลานนะเนาะ
อืมแต่มาร้านบ่ได้มาแล้วเพิ่นว่า เพิ่นอยู่ใกล้กับเพื่อนมัน
อยู่ไกลกับเพื่อน
ยินบ่
เอื้อยมันมันเป็นหยังเนี่ยเดี๋ยวว่าคือ มันหักมันทำบ่จักเนาะพญาเนาะ
เออเอา มาผูกแขนเนาะ
มันบ่ได้มั่วกับน้องมันเด้มันพญาติ
เออโทรหาหรอก
มันถูกติดเลย มันติดต่อ
หึ
ถ่ายบ่
เออโทรกลับแล้ว
สวัสดีกินข้าวพี่น้องกินข้าวมาเลยพี่น้อง
คนเพื่อนเดียวกัน
ตรงนี้แล้ว
สบายดีพี่น้องที่เขาทำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ใหญ่อาเตะ
ถ่ายถ่ายทางหลัง
มันเป็น
คนเพื่อนเดียวกัน
อืม
การกลับมาแล้ว
ร้านก็เอามาลง
อ่าเบิดเนาะตอนนี้ว่าแต่แนวกินเนาะ
เลยพี่น้องที่ข่าวกันด้วย
พอน้องนุย
มากแต่ ครับจอกครับโจ๊กกันเนี่ย
หลายอย่างได้ทำการได้บ่ทั้งหมาหวานทั้ง
กินข้าวสามัคคี
แนวกิน
ยำ
ไปเลย
หลายแนว
สามัคคีหลายสิ่งหลายกิน
มันเราอยากมากเลย
รวมกันมาผูกแขนน้องชายแล้วที่เขาสามัคคีรวมกัน
เออ โอ้ยมากเอาข้อมือมาได้
กินเบิดมื้อได้มื้อนี่นะเฮ้ย
บอกฮู้เจ้ามาแต่เจ้า
ตานิดเอ้ย
กินข้าวจะข่าวเพราะ
ก็ต้อง
อยู่ม่วนได้ค่ะ
เออ อืมอย่าพาเมื่อได้
มันเนาะ
หลายบ่ได้บ้านเฮาก็มีแต่ผู้บ่ได้กักโต
แบบหลักมากป่ะ
หลังมาคนที่บ้านเนี่ย โอ้ยที่บ้านเนี่ย
จักจังวะ
โอ้ยกักกันสองสามมื้อ ว่าอะไรก็ได้ที่ว่านะ
อันหมูลงคลิปมือเมื่อขึ้นไป
เออ สิบสี่มื้อผู้เขากัก
อยู่ทางในเขาเจ้ากินแล้ว
กินย่างก็จะยังผูกแขนหมดแล้วทางใน
ไปสิมาว่าไปสิมากักในสองเมตรนะ เขากักเขาเขาสุขเขาซูนเลยเนาะ
ผู้มาก็มาพี่น้อง
ปกติเดี๋ยวพวกเขาพักเขาศูนย์เนี่ยต้องมีใบอนุญาตอย่างชัดแน่เจ้ากักไป
เฮ้ยบอกลงกันยังจนสิบสี่มื้อสิบห้ามื้อ
บางเจอบางคนเนี่ยบ่มีใบกักตัวมามีแต่ว่ากักกักแต่ปากแต่บ่ได้กักตัวจริง
อืม
โดยโดย เฮาฮู้แล้วหากอ้ายนี้พระได้บอกเราเฮาฮู้ว่าขึ้นเฮือนซื่อๆ
ป้ากินอะไร
ฮู้ว่าขึ้นเฮือนหากบ่ทันมีให้บอก ถ้าให้บอกอยู่ได้นี่ถ้าให้บอกอยู่ เอา บ่แล้วจะน้อยไปว่าสิว่าเอ้าคือว่าบ่ได้บอกว่า เออ อ่ะเชิญเชิญขึ้นมาเทิงเลยที่ขึ้นมาเทิงก่อนเด้อ เดี๋ยวว่าในโต๊ะมีเบิด
ยังเลยเนาะ
ใส่โต๊ะละเหยือกครับ
ใช่ เราเมื่อวานนี่นะลมนะเนาะโอ้ยเจะเหม็นเนาะ ไปไปทางนาการลมนะ บ้านเฮาเพราะว่าคนบ่ได้แห้ง
อย่างเด้อ ทุกตั้งไปเป็นรายงาน
เออเออ บ้านใดเนี่ย
คันเอื้อมินนะให้นั่งไปตั้งบิน
ธนาคารบ่เดียวบ่
คันเอื้อมินน่ะบ่ได้อยู่ซื่อ
บ้านหาหลังคาเฮือนเฮือนเครือข้ามเฮือนเรือเฮือนเอนูเฮือน
พาตั้งปีนแล้วบ้านนี่นะ
เล่งเฮือนไพวัน
มันดำมาคือมาคือ
เฮือนเรือเครือข้ามไปเบิด
จะปลายมัน
อันเครือข้ามลำบางใหญ่หยกไปเบิดเลย เอนูคือกัน ประถ่ายลงใน
เราอยู่มันจะหลายไว้จะมาหาวันเนี่ยก็ยังแห้งเกิด
ใบนางซิโน่เฮานี่กาคนก็แห้งลมแห้งเขาก็บ่เสียหายหยัง มันเสียวอู้ขึ้นไปทางพุ่น ธนาคารพุ่นแต่เขตอันเพื่อนดำพุ่นแหละมันก็ไม่
หน้าปลาเพื่อนมันเป็นห้องเป็นป๊อก
ก็มันเคยไปเรื่องอะไร
ลมนะ ก็เคยเห็นมันหัว มัน เอาไปถึงได้หก
แต่บ้านนี้คือว่าบ้านนั้น
มันมาเมื่อวาน
เราก็จะไป
มันแบบมันอยากลมหัวโคตรมันบ่มีมันดำแบบมันแดงมาเลย
มันแดงมาเลย
เมื่อวานเพื่อนเดียวไปจนมัน
ไปจนหัวเนี่ยได้
แม่นมันมันก็เป็นอย่าง
อันนี้น้องซิโน่
นะ
เพื่อนเขาเลยโอ้ยทางบ้านเป็นได้เด้
ลมปั่น
มาแล้ว
เออมันไปถุนมันลมหัวโคตรนี่มัน
ดีกว่าเนาะเดียวเนาะ
ปลาเพื่อน
ลมมาแห้งมามาบาดเดียว
เออเอาเฮีย เจ้าเดี๋ยว
เซเซ บางครั้งน้อยมันว่าเพื่อนลากกันลูกลากกันเนาะมันว่า เพื่อนเฮาเป็นปักปักปักมันหลัดมันว่ามันมันไปซื่อมันว่า
บอกให้เป็นอย่าง
ป๊าบักกราบก่อนนะ
อันรถไทยนั่น รถไทยมันไปนั่นไปท่าละคู่รถจักรมันเขาได้อีก
รถไทยก็ไป
เออ ตรงนั้นแล้วมันมาเมื่อวานเนี่ยมันไป
รถจักรเขา
เออรถจักร
ยังยังยังขึ้นรถ
ไปฆ่าหัวลักหัวเมียดอยู่
โอ้น้ำล้างกระซ้ำที่เลยนะเลยนะ
แล้วบ้านขี่รถจักรขี่รถจักรมาเลยมาพาอื่นน่ะ มาหอดหวยเลย
เยี่ยม
บ่มีมัน
เยี่ยมมันมาบ่
มาหอดหวย คือว่ามันธรรมดา
คนบ่ได้เป็นหยังบ่ในเพื่อนเขาเจ้านะ
บ่คนบ่เป็นหยัง
ราคาไปเบิดเลย
เฮ้ยจอยเบิ่งแขกเด้อเฮ้ยผู้เข้มโตนะ วี ไอ พี นะน่ะ
อันที่เงินเราไปเบิด เงินไป
ลังลังเดียวนะลังไก่กันนะบ่ได้เป็นหยัง
นี่หา
เสี่ยวพอวินนี่พี่น้องเข้มสาวจอยนะ
เป็นอะไร
เสือลายสกอต
เลื่อน
ไม่เป็นลายสกอตจังลายแบบไหนเสือเสื้อ
ข้ามเอนูหรือเงินไพวัน
ใครเป็นแห้ง
เงินเอนูเพื่อนอ่ะเด้อเฮาเฮาถ่ายช่องหลัง ไอ้หนูก็ไปเบิดไอ้หนูน่ะ บ้านนี้ เครือข้าอันเรือสามหลังนะเครือค่ำก็ไปเบิด เออ บ้านนี้อัน ผู้เรือน่ะไปครึ่ง
ครับรัด น้ำอารมณ์มาเบิดแล้วบ่เอามาเนี่ยนะน่ะ แถวนี้เด้แถวนี้เด้อ
บริเซิร์ฟกับว่าเซิร์ฟเอาหมูเห็ดมา
มันหยกราคาไปเบิด ไปไปเบิดหลังมันนะไปจะเทิงหลังมาสิคะ หลังคาไปเบิด น่ะเอาไปกินในย่าง กินคำหนึ่งสองคำหนึ่งอย่าง ไปกินน่ะป้ามา เออมันหา ไปกินหรือกินคืออยากกินเป็นไร เซ่
ปลาพี่อะไรปลาพี่เฮ้ยกินโลด
เช้า แต่เป็นลูกชายเจ้าได้เมียเมื่อคืนนี่กา ใช่เจ้าเลย ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่ง
โอ้ยเกือบได้เมียเมื่อคืนนี่
นั่ง สาวมานั่งใกล้ๆรู้สึกยังไง
สาวจอย
ไปก่อนนะ
เพิ่นเพิ่งบ่ยับมาเพิ่นแน่มันนี่เพิ่งบอก
สีผมผู้สาว
เพิ่ง
เห็นแล้ว
สีม่วงนะเออ
พี่พี่พี่อ่ะต้มมา
เอาน้ำแข็งมาอันบอนนี่เนี่ยสองบอน
กูลงไม่มึง
สั่งพนมินนี่แหละน้ำแข็งมาบอนสองบอนมองไม่เท่าแม่เลย
เจ๊เจ๊จอยเจ๊จอยเลย เยี่ยมหวดมือนี่
เนี่ยขยันทำเย็นเราใส่น้ำแข็ง
กับ
มืดตลอดเลยเนาะ มืดตลอดเลย
ร้อย
ร้อยแต่เมื่อคืนยอดเอาเมื่อเช้า
เอาเอาน้ำโค้กให้นิกกิน ยังกินดูเลยนะวันนี้
คืนนี้กูบอกเขามากเขามากเขาบอกเขา เอ๊ะไม่แล้วไอ้แก๊ป
มาหน้าไม่
เข้าแบบ
ไอ้วันหากะมาบ่ล่ะ หากะมาบ่ เออ
ป้าเนี่ยนั่งเพ่
โอ้ยส่วนยังเห็น
เราไม่ได้กินข้าวบ่
มาก
โอ้
ดีเลยนะ
ใช่คนก็มาส่วนแล้วเขาอยู่เรียกเขาไปกิน
แคนบาบอยเด้อมัน แคนบาบเล่า
ข้าวสามัคคีพี่น้อง
เขาบอกให้ไปเลย
แซ่บบ่ยาย
นั่งได้กันนั่งเลย
นั่งใส่ยาย
จากเด็ก นั่นนี่ผมมาเปียไปจ้ะ บายดี
ข้าวสามัคคีพี่น้องเฮาก็ไปเสิร์ฟพระเจ้ามาทางใดนี่ จังหน่อยพี่น้องจะว่ามีแต่ถ่ายคลิปเจ้าของเงินบ่สิว่า <laughs> อาบ่อันยังก็โออิชิอาบ่ โออิชิ อาบ่เคยเล่านะ เคยเล่า ชุลมุนวุ่นวายพี่น้องบัว
เอาบ่ บ่ทีมบ่นะเอาอยู่ จะได้สิพรได้ซะ บ่ยันเมียน่ะให้ มือมันแพงเขาตอดคอย
ใกล้ผู้ชายแล้วฮอดบ่ไปเสิร์ฟ
วันนี้บอยเสี่ยงมาจะไปกินเหล้า
อืม
เอื่อยเขาน่ะ
โอ้มาแล้วพี่น้อง
เน่เชิญเจ้า
นี่สาวจอยกำลังไปเซิร์น ไป ใช้ลูกเมียน่ะ หมู่พี่น้อง
เพิ่นบ่เอามาเพิ่นว่าเออ
ยานเขาบอกว่าผู้บ่าวเฮ้ย
เก่า
ไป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 
ไปซ่าไปไป
เรื่องสิขึ้นเทิงเฮือนกันบ่
เออ
เอา ยังเออแล้วเลยแต่ว่าไพ่มาไพ่ผูกปะ
แม่เบาตัดกันมาแทนปตบอยมื้อนี้ น้องบรรยากาศ
ลาได้เด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมาถูกทุกคน พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี อ่าเบิดเลยพี่น้องเอาแต่เงินซอย
ขายผูกแขนหมด
เพื่อจากกรุงเทพ ฝากมาผูกแขนลุง
ผูกแขนลุงหนูน้อยสองร้อยบาทเพิ่นว่า ฝากมาผูกแขน <laughs> ฝากมาผูกแขนลุงหนูน้อยสองร้อยบาทเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ขอให้ได้คืนสองล้านเด้อลุงหนูน้อยว่าพี่น้องเด้อเด้อสาธุ รับประทานอาหารทางในพี่น้องบัดนี้